ดีเจ Cooking วันนี้จะมาทำกล้วยหอมทอดแสนอร่อยให้รับประทานค่ะ คุณทำเองได้ที่บ้านนะคะ ไข่หนึ่งฟอง น้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะ ตีเข้ากันนะคะ ตีตีไม่ต้องบะไม่ต้องแรงนะคะ เดี๋ยวไข่จะช้ำ เดี๋ยวใช้ไม่ได้คืนนี้ แล้วก็เนยละลายหนึ่งช้อนโต๊ะ แป้งค่ะ แป้งอเนกประสงค์เศษสามส่วนสี่ แป้งข้าวโพดเศษหนึ่งส่วนสี่ เกลือหนึ่งช้อนชา ผงฟูหนึ่งช้อนชาค่ะ กวนกวนกวน แล้วก็นมครึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็นะคะเนี่ย นี่ขนาดยังไม่ทันได้ชุบกล้วยเลยนะคะ มันน่ากินซะละ ใครที่เคยซื้อแพงๆไม่ต้องไปซื้อแล้วนะคะ ทำเองได้ในคอนโดของท่านหรือที่บ้าน อยากทานวันไหนก็ทำอย่างเงี้ยค่ะ ง่ายไม่ได้ยากเลยของอร่อยเดี๋ยวนี้ไม่ไม่ยากนะคะ แค่เนี้ย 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 เห็นไหมคะ แค่เนี้ย แลกเบอร์เธอ เออเออเออกล้วยหอมเตรียมไว้ละ กล้วยหั่นเป็นสั้นๆ โอเค เราจะไปทอดกัน เทใส่ไปเลย น้ำมันพอประมาณนะคะ ไฟไม่ต้องแรงนะคะ ไม่นั้นเดี๋ยวกล้วยไหม้หมดนะคะ แล้วก็นี่ ใส่พอพอเราหั่นกล้วยพอเป็นคำๆนะคะ มันจะได้สวย กล้วยยาวๆ บางที มันชุบแป้งแล้วมันดู แป้งเยอะเกินไป เอาแบบเป็นคำๆอย่างเงี้ยค่ะ มันจะน่ารับประทานมากเลยเนี่ย โอ้ยยังไม่ทันได้นั่นเลยหอมมานี่เลย โอ้ใครที่ชอบทานกล้วยหอมเนี่ย สบายเลยค่ะ กล้วยหอมทอดเนี่ย อย่าลืมนะคะ ดีเจ Cooking ติดตามเราได้ทุกอาทิตย์ เราจะมีอาทิตย์ละหนึ่งอย่าง อาทิตย์ละหนึ่งอย่าง ถ้าท่านคิดว่าท่านอยากทานของอร่อยที่สุดในโลก ติดตาม ดีเจ Cooking โอเคค่ะ หลังจากทอดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้น้ำตาลไอซิ่ง ทำให้สวยๆ หรือคุณจะทานกับน้ำผึ้ง หรือ นมข้นหวานได้นะคะ เดี๋ยวจะลองกัน ตัดให้ชิม ความอร่อย อร่อยมากเลยค่ะ นมข้นหวานหวาน อืม อร่อยที่สุดในโลก